อย่าเพิ่งนี่กระเถิบมานี่หน่อย เดี๋ยวไฟช็อตกระเถิบมานี่หน่อยนิชากระเถิบให้เพื่อนๆกระเถิบมาหน้า
เอาเพลงมันมันๆเพลงมันมัน
เอ้ยดูดิแข็งเลย
ยังยังถึงเวลาเดี๋ยวป้าบอก
เออเออเต้นเต้นสิลูกยังไม่แข็งลูก
คือตอนนี้เต้นได้ก่อนตอนมีเพลงอ่ะเต้นเลยแล้วพอเพลงหมดปุ๊บนิ่ง
อ่าเต้นเต้นเลยเต้นเลยเร็ว กระเถิบมาข้างหน้ากระเถิบมากระเถิบมา
เดินมาเดินมา
เอามามามาเดี๋ยวลุงแนะนำให้
ตรงนู้นเลยตรงนู้น
อ่ะมาเด็กโคงเด็กโคงอ่ะเต้นเลยเต้นเลยเร็วอ่า
เต้นเหรอเต้น
อ่ะเค้กเต้นเลยเต้นเลยเร็ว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 
เต้นเร็วเร็วเร็ว แพ้นะแพ้นะอย่างนี้แพ้เพราะเขาไม่เต้นไง
แพ้นะถ้าเกิดถ้าเกิดนิ่งนิ่งแพ้นะ นิ่งแพ้นะ
เต้นค่ะเต้นค่ะ
เล่นสนุกสนุก
เอาไปแล้ว
แต่พอแล้วเค้กต้องเต้นก่อนแล้วพอเขาหยุดอ่ะชีเค้กก็ทำตัวแข็งเป็นหินทำได้ไหมเนี่ยเขาเล่นกันสนุกสนุกเนี่ยอ่ะป้าป้ามามาไปเล่นอ่ะ
สละสละสิทธิ์แล้ว
เฮ้ยพอใจนะ
อ่ะไป
หยุด
อ่ะไปไปไป
ใครใครขยับแพ้นะ อ่า เต้นกันเต้นกัน
อ่ะ
อ่ะเต้นก่อนอ่ะไปเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว
เต้นดิ
ต้องดู
ไอ้คนไม่
โอ้กูไม่ได้เพื่อนแล้วไปเลยไปเลย
ไอ้ดีมน่าจะได้รางวัลชนะเลยกระเถิบหน่อยดิกระเถิบหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปบังคับมันอ่ะดูได้ใครนิ่งสุดดูดิ
เปิด โอ้ย
อ่า
โอ้ยกูเหนื่อย
อย่าหยุดกันดิอย่าเพิ่งเปิด
มันต้องนิ่งนานๆดิเขาเขาเขาจะคัดคนออก
เออ
กระเถิบมาหน่อยกระเถิบมาหน่อย
เฮ้ยใครใครมาวะเย้ไม่ได้เหรอ
เป็นอย่างนั้นแหละ
อึ๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดูเลยว่าใครจะขยับ
ผมแข็งมากเลย
สวัสดี สวัสดีขยับหัวแล้วไปขยับหัวไปแล้วขยับหัวแล้วกัดออก
เฮ้ยอะไรรถ.